สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆนะครับ อยู่กับผมนะครับ GG ที่ช่องวิเคราะห์ตัวเลขครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนา วันที่ 4 เดือน 6 ปี 68 นะครับผม อันนี้เป็นหวยลาวชุดเต็มนะครับผม สำหรับงวดที่แล้ว 3 ตัวบน 1 1 9 2 ตัวล่าง 3 1 งวดที่แล้วได้เด่น 3 ตัวก็คือ 901 นะ 901 นะผมเอา 0 กับ 1 เนาะ 0 กับ 1 นะ 1 มานะ 1 มา 3 มาเจาะ 3 มา สูตรตัวเด่น 1 มา สูตรตัวเจาะ 3 มานะ ได้ 901 ออกมา 1991 ถ้าเอา 1 มาจับกับ 9 นะ เอาตัวเด่นมาจับคู่กันนะ ถ้าเอาตัวเด่นมาจับคู่กันนะ ได้บนล่างเลย เด่นงวดนี้นะครับ งวดนี้ได้ 7 นะทุกคน 7 8 แล้วก็ 9 7 8 9 นะครับ พี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้วนะ ก็ลองเอาตัวเด่นมาจับกับเลข 7 เลข 8 เลข 9 ดูนะ ลองคำนวณดูนะครับนะ ว่าได้เด่นตัวไหนนะ ลองเอามาจับกันดูเนาะ เอามาจับใส่กันดู 7 8 9 นะครับ ตัวเจาะนะ สูตรตัวเจาะมากับ 1 2 3 1 2 3 0 แล้วก็ 6 นะ 1 2 3 0 6 วันที่ 4 เนาะ 4 เดือน 6 68ผมคิดว่า 8 นะ ผมคิดว่า 7 นะ ผมคิดว่า 7 กับ 8 นี่แหละมั้ย 7 กับ 8 นี่แหละ วันนี้ก็สำหรับสูตรตัวเจาะนี่ผมเน้นให้ 1 นะ ผมเน้นให้ 1 2 3 นี่แหละ พี่ๆเอา 7 กับ 8 นะมาจับกับเลข 1 เลข 2 แล้วก็เลข 3 นะ เอามาจับกับ 1 2 3 0 6 ได้เลยนะ หรือว่าพี่คิดว่าเป็น 9 แล้วก็ลองเอา 9 มาจับดูเนาะ <coughs> อ่ะก็ ขอให้มานะครับผมนะ ขอให้มี 7 8 9 มาแล้วกัน สูตรได้ 7 8 9 สูตรตัวเด่นได้ 7 8 9 สูตรตัวเจาะ 1 2 3 0 6 ลองดูเนาะวันนี้จะมาไหม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ